ความคุ้มค่าในการลงทุนของ Studio เนี่ยทำกำไรค่อนข้างมากนะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 40,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน ถ้าเกิดว่าเราวางแผนตั้งแต่แรกเราลงทุนให้น้อย เราก็จะคืนทุนไวแล้วก็จะได้กำไรไวสำหรับคนที่อาจจะมองว่าเออเราไม่ได้มีงบประมาณเยอะมากพอที่จะ renovate มากเนี่ยจริงๆแล้วการแค่แบ่งสัดส่วนของพื้นที่ก็เพียงพอแล้วกับการทำ Studio ครับผมชื่อนัทนะครับณัฐพงศ์พิรุณทองครับ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจ Studio ให้เช่านะครับ ชื่อ Another Room Studio ครับ การทำ Studio ครับมันก็คือการนำพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้วมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ตลาดของ Studio ค่อนข้างน้อยมากที่จะตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กครับปัจจุบันเนี่ยการขายของออนไลน์ก็มีเยอะขึ้น ตอนนี้เนี่ย Studio ก็ยังรองรับธุรกิจในกลุ่มนี้ไม่เพียงพอเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ยเป็นโรงงานทำหนังสือเล็กๆ มันเป็นช่วงยุคเปลี่ยนผ่านโรงงานทำหนังสือก็คือเจ๊ง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นว่า เอ๊ะแล้วเรามีที่เปล่าๆ ปล่อยทิ้งร้างไว้แล้วเราจะทำยังไงดี ผมก็เลยมีไอเดียว่างั้นเรามาทำให้ที่ตรงนี้มันสามารถสร้างมูลค่าได้ ก็เลยตัดสินใจคุยกับทางบ้านว่าโอเคเราอยากทำเป็น Studio ให้เช่านะ อย่างแรกเลยการที่จะทำ Studio จากที่อยู่อาศัยเนี่ยมันอาจจะไม่มีความเป็นส่วนตัวเราจะต้องคุยกับที่บ้านก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณรอบๆละแวกของ Studio ว่าเพื่อนบ้านจะโอเคหรือเปล่า มันจะมีรถเข้าออก มันจะมีคนเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยครับ จุดเด่นของ Studio ที่เนี่ยครับก็จะมีคอนเซปต์ง่ายๆว่ามาครบจบที่นี่ครับเวลาคนมาใช้งานนะครับใช้ได้ทุกอย่างนอกจากสถานที่แล้วเนี่ยยังมีอุปกรณ์ให้ใช้ซึ่งใช้ฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินเลย ผมรู้สึกว่าการทำธุรกิจที่ยั่งยืนน่ะเราต้องบริการเขาให้ดีก่อน ทุกวันนี้ 90% ลูกค้าที่มาที่ Studio ครับเป็นแบบปากต่อปากทั้งหมด การที่เราใส่ใจเรามี service mind ที่ดีกับลูกค้า ลูกค้าจะกลับมาเองครับผมมองว่ามันเกินเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมองแค่ว่าทำสถานที่ขึ้นมาเพื่อสร้างมูลค่า แต่ว่าตอนนี้มันมากกว่าความฝันที่วางไว้ตั้งแต่แรก อันดับแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครก่อน หรือถ้าเราไม่รู้จริง ๆ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือใคร ก็ดูว่ากระแสตอนนี้อะไรกำลังมา ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นแรงบันดาลใจในการที่เราจะสร้าง Studio เป็นในลักษณะนั้นนะครับ การหาลูกค้าเนี่ยอันดับแรกคือกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นบริเวณที่เราอยู่ เราจะหาลูกค้าได้จากไหนนะครับ มีก่อนเลย Facebook มี Instagram นะครับให้ลูกค้าได้รู้จักเรา แล้วก็รู้ว่า Studio ของเราเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่อาจจะมองว่าเราไม่ได้มีงบประมาณเยอะมากพอที่จะ renovate มากเนี่ยจริงๆแล้วการแค่แบ่งสัดส่วนของพื้นที่ก็เพียงพอแล้วกับการทำ Studio ครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำใหม่ทั้งหมดทำ Studio ครับอันดับแรกคือเราต้องดูว่าทำเลที่ตั้งของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักหรือเปล่า ไม่ได้แบบ Studio ของเราอยู่ในป่าลึกเนี่ย <laughs> ก็อาจจะไม่มีลูกค้ามา อาจจะต้องดูว่าทำเลของเราเหมาะที่จะทำหรือเปล่า เราอาจจะเคยเห็นงานแต่งงานในการทำฉาก จริงๆแล้วอ่ะวัสดุพวกนั้นอ่ะสามารถนำมาใช้ในการทำ Studio ได้ แล้วก็ราคาถูกมาก ประหยัดมาก แล้วก็ต้นทุนต่ำมากครับ ในการทำ Studio เนี่ยปัญหาที่จะเจอใหญ่ๆเลยก็จะมีในเรื่องของที่จอดรถมันเป็นเหมือนปัญหาคลาสสิกอะครับอันนี้ก็ต้องคุยกับลูกค้าดีๆว่า Studio ของเราเนี่ยรองรับคนได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับการดูแล Studio นะครับ ถ้าในมุมมองผมเนี่ยอยากให้สามารถที่จะดูแล Studio ได้ด้วยตัวคนเดียว เวลามันมีปัญหาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอะไรเสียอะไรที่ต้องทำใหม่นะครับ สิ่งที่ควรจะมีใน Studio นะครับหนึ่งเลยจะเป็นพวกอุปกรณ์การถ่ายงาน ในส่วนอื่นจะเป็นในเรื่องของเช่นห้องน้ำห้องแต่งตัวนะครับ ที่จอดรถมีหรือเปล่า อุปกรณ์ที่เราเลือกมาใช้ใน Studio ครับต้องเป็นของที่ใช้งานหนักๆได้ครับพร้อมเปลี่ยนใหม่ได้ตลอดเวลา การทำ Studio ให้สวยให้ดีเนี่ยทุกคนทำได้ แต่สิ่งที่จะแตกต่างมันคือในเรื่องของการ service mind เป็นสำคัญนะครับ การทำ Studio เนี่ยเราสามารถหารายได้เพิ่มเติมได้นะครับ ด้วยการขายอาหารหรือว่าขายเครื่องดื่มเป็นบริการเสริมได้ครับ เราจะได้มีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับการโปรโมท Studio เนี่ยก็จะมีในช่องทางของ Facebook Instagram แล้วก็เป็นเรื่องของการ collab กับแบรนด์ต่างๆ การเป็นสปอนเซอร์ให้กับแบรนด์สินค้า การคิดราคา Studio นะครับเราอาจจะแบ่งเป็นสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ก็ได้ว่า สมมุติว่าค่าเช่า Studio 100%เนี่ยเราจะแบ่งในส่วนของค่าน้ำค่าไฟสัก 10%เงินเดือนสัก 20%เงินที่เราจะต้องนำมาจ่ายในเรื่องของเงินทุนอาจจะเป็น 30%ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกำไรแล้ว ทีนี้ก็จะมาคำนวณได้ว่าเราควรจะตั้งราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ ความคุ้มค่าในการลงทุนของ Studio เนี่ยทำกำไรค่อนข้างมากนะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 40,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน กำไรที่เราได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งเลยเราต้องเก็บไว้เพื่อที่จะ renovate Studio ใหม่ให้เข้ากับกระแสใหม่ๆเทรนด์ใหม่ๆ สิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงก็คือเป็นเรื่องของราคาค่าเช่า สถานที่อาจจะเหมือนกันแต่ว่าราคาเราไม่เท่ากัน ในส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของต้นทุน ถ้าเกิดว่าเราวางแผนตั้งแต่แรกเราลงทุนให้น้อย เราก็จะคืนทุนไวแล้วก็จะได้กำไรไว การ renovate บ้านเนี่ยเหมือนเป็นไอเดียเริ่มต้นในการต่อยอดธุรกิจได้นะครับ เป้าหมายสู่ความสำเร็จนะครับคือเราก็คาดหวังว่าลูกค้าที่มาใช้บริการ Studio ของเราเนี่ยจะได้รับผลงานดีๆกลับไปสำหรับคนที่กำลังท้อนะครับอยากให้มองสิ่งรอบๆตัวนะครับแล้วก็อาจจะมองที่ตัวเราก่อนว่าเราถนัดที่จะทำอะไรนะครับถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นคือ Studio ผมก็มองว่าการทำ Studio เนี่ยก็ไม่ได้ไกลเกินความสามารถของเพื่อนๆนะครับ
สนับสนุนโดย BAM บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัด มหาชน พลิกฟื้นสินทรัพย์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย